มาแต่งบอกนี่ นี่ปืนชัก ปืน เอาไหม
สวยเพื่อนสวย
บอก
โอ้โหวงมาแล้ว
เขาก่อนเพื่อนเขาวงก่อน
โอเคโอเค
ปืนขึ้นอยู่สูงจอน มีระเบิดไป ใจดี คนนี้
มีตัวเพื่อนมีตัว
โอเคโอเคโอเค
มือมันอยู่ใน
อยู่ในวงเหรอใช่ไหม จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห นั่นไงนั่นไง ว้าย ใช้ปืนผิดเฉยเลย
มันมีว่าจะตาย จะตาย
โอ้นั่นไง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  ร่วง
แล้วก็พอแล้วก็พอ